ของคุณพี่ฟานาหมัดอดัมคุณพี่กมลพรบุญการสายงานของบอสภูกิจกิติอเนกธาดาอยู่ในกลุ่มของอ่าวไทย เศรษฐีอ่าวไทยอันดามันค่ะนะคะถ้าเรื่องสุขภาพและความงามถามภัควตีได้นะคะเราจะมีคำถามและคำตอบคอยตอบให้กับสมาชิกในห้องออนไลน์กันทุกๆเช้านะคะ ภัควตีขอเรียนเชิญวิทยากรอีกท่านหนึ่งค่ะอาจารย์ธนเดชแผนพันธ์ค่ะ
โอ้พี่เช้าเชิญเลยครับพี่เช้า
ก็มีอาจารย์ธนเดชและภัควตีนะคะที่จะคอยตอบคำถามให้กับสมาชิกในเรื่องของรายละเอียดของผลิตภัณฑ์นะคะเพราะงั้นใครอยากรู้เรื่องอะไรเข้าไปเรียนรู้ในห้องออนไลน์ได้ทุกวันไม่ว่ารอบเช้าหรือรอบเย็นนะคะก็ขอขอบคุณ ทุกท่านนะคะที่เปิดโอกาสให้ภัควตีเป็นส่วนหนึ่งของสมาชิกครอบครัว RFC World ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ภัควตีเทวีนะครับอีกหนึ่งรอบ คนนี้แหละสำคัญมาก เป็นไงส่งหรือยังอ่ะวันนี้ใครบ้างบรรยายอ่ะ มีกี่คนอ่ะ
สวัสดีค่ะโยนะคะทิตาพรสิริธรวิชาพัฒน์นะคะค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราก็เจอแต่ในไลน์ในออนไลน์เนาะแต่ไม่เคยเจอหน้ากันจริงๆเป็นบางคนเท่านั้นที่เจอนะคะก็เป็นอะไรที่แบบว่า เวลาที่เชิญออกก็อย่าโกรธกันนะ <laughs> พยายามเชิญออกแบบโดยละมุนละม่อม
พี่โยถามจริงเวลาเชิญออกเราเชิญออกได้ด้วยเหตุผลอะไรครับเช่นเรื่องอะไรบ้างที่เขา
ก็แบบบางที MC เรียกแล้วบอกแล้วก็ยังไม่ฟัง
อืม ครับ
ก็ออกซะเลย <laughs> ไม่เป็นไรพอเราออกเสร็จปุ๊บเราก็บอกว่าขออภัยนะคะ
อ่า
เพราะว่ามีเสียงรบกวนมาจากของท่านนะคะเดี๋ยวเชิญเข้ามาใหม่นะคะเพราะของเราเป็นลิงก์เปิดค่ะ
ครับ อืม
ค่ะก็เป็นอะไรที่ว่าวันจันทร์นะคะก็จะมี ช่วงเช้าเลยเนี่ยเราจะมีทุกวันเลยนะคะก็เป็นอะไรที่แบบว่าคือทำตรงนี้มากี่ปีแล้วอะ คือเป็นอะไรที่แบบว่า จะไม่ทำก็ไม่ได้อะสงสารสมาชิกหลายๆท่านนะคะเป็นอะไรที่แบบว่า น้องๆก็เข้ามาฟังกันแล้วก็พยายามที่จะหาอะไรแบบใหม่ๆหรือว่า เรียนรู้ในสิ่งที่ว่าอะไรที่มันมีอะไรใหม่ๆเข้ามาหรือว่าประสบการณ์จากผู้ใช้หรือว่าผู้ป่วยนะคะอย่างผู้ป่วยยิ้มได้เนี่ยเราก็จะพยายามเฟ้นหาหรือว่าใครที่พูดแผนได้ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเฟ้นเข้ามาเพื่อที่ว่าจะได้ให้สมาชิกใหม่ๆได้ฟังนะคะแล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่าก็ตื่นเต้นนะ <laughs> ปกติไม่ค่อยได้พูด <laughs> โอเคค่ะก็ไม่มีอะไรนะคะก็ รักทุกคนนะคะ <laughs> อย่าโกรธกันนะคะเวลาโยออก
ออกตัวเป็นออกตัวเป็น อ่ะคนต่อไปครับ คนนี้แหละ สำคัญนะ
สวัสดีค่ะ
คุยไป
สวัสดีค่ะ แอสสิริมนต์ชุมเพชรนะคะ เสียงแหบแล้ว ไม่ได้นอนอยู่2 คืน ขนาดว่าไม่ได้เปิดห้องประชุมนะคะเนี่ย ใช่ไหม เสียงยังแหบเลย แอเป็น แอนนครศรีธรรมราชนะคะในโปรไฟล์ แล้วก็ผู้ที่แนะนำเข้ามาก็คือ พี่สรวิจิตรกอบแก้ว พี่ธีระ และผู้ที่อยู่เบื้องหลังก็คืออาจารย์เจตแน่นอนเลยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่ไม่เคยทิ้งเด็กคนนี้ไว้เบื้องหลังเลย จะเดินมาตลอด ขอบคุณมากนะคะ ถ้า เคยดีดใครออกไปจากห้องก็ไม่ต้องโกรธไม่ต้องเคืองนะคะ เดี๋ยวก็เข้ามาใหม่ แล้วเดี๋ยวก็ดีดใหม่ค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่มีเสียงรบกวนห้องประชุม เราจำเป็นต้องดีดออกนะคะ เพื่อจะได้ฟังวิทยากรพูดได้อย่างถูกต้องและก็ชัดเจน อันนี้ บอกไว้ด้วยนะคะว่าถ้าเกิดว่าใครไม่พอใจหรืออะไรยังไงเนี่ยเสี่ยงแก้วเลยค่ะเพราะตอนนี้อยู่หลายคนนะคะ ก็จะพยายามเป็นจิ้งจกเกาะอยู่ข้างกำแพงห้องตลอดนะคะ จะไม่ทิ้งไปไหนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
คนนี้เป็นเจ้าหน้าที่ควบคุมความประพฤติของพวกเราทุกคนนะ
ครับก็สวัสดีครับ วลีเด็ดเหมือนเดิมนะครับ คนอื่นไม่ให้โอกาสเรา ไม่น่าเศร้าเท่ากับเราไม่โอกาสตัวเองนะครับ เป็นวลีของเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ผมจำได้ แล้วก็ผมบอกว่าเฮ้ย มันใช่ บางทีนะครับ มีคนหวังดีมาหาเราไม่รู้กี่รอบ ด้วยอยากจะเปิดโอกาสดีๆให้เรา แต่เราปิดกั้น ถ้าหากเราเปิด รับสักนิดหนึ่ง แล้วเอาเหตุและผลศึกษา แล้วค่อยตัดสินใจดีไหม ก็ได้ยิน วลีตรงนั้นผมเลยเอามาเป็นสโลแกนประจำ